สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์ลูกหมูนะคะ ที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery นะคะปทุมธานีค่ะ โชว์รูมนะคะที่มียอดขายอันดับหนึ่งนะคะ นานถึง 6 ปีซ้อนค่ะ แล้ววันนี้นะคะลูกหมูจะพามาดู Next Gen นะคะ Ford Everest นะคะ ด้านหลังของลูกหมูเนี่ยเป็นรุ่นไทเทเนียมนะคะ bi-turbo ค่ะ ขับ 2 นะคะ เกียร์ 10 สปีดออโต้นะคะ เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ แต่ว่าแรงม้าและแรงบิดนะคะ เท่าตัว 4x4 ล้าน8นะคะ แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้านะคะ แต่ถ้าแรงบิดนะคะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรค่ะ ลูกหมูจะพาไปชมนะคะว่าแนวทางการแต่งนะคะ ปกติเนี่ยไทเทเนียมเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์แบบสีโครเมียมใช่ไหมคะ มาจากโรงงานหรือว่าเดิมๆนะคะ แต่จะทำการนะคะพ่นสีนะคะ ลูกหมูจะพามาดูแนวทางการแต่งนะคะ ว่าถ้าไทเทเนียมเนี่ยพ่นไปแล้วนะคะ เป็นสีดำเนี่ยรถจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวลูกหมูพาไปดูกันเลยเป็นกระจังหน้านะคะสไตล์เอเวอเรสต์นะคะรถเนี่ยมันเป็นสีเทาดำนะคะ
หน้าเนี่ยคะ
ทุกคนแต่ว่าลูกหมูทำการนะคะพ่นกระจังนะคะ ตรงกลางนะคะให้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ขอบกระจังนะคะเป็นสีดำนะคะ มันออกเหมือนสไตล์ Everest sport นะคะทุกคน แต่ลูกค้าหลายๆ คนเนี่ยก็อยากจะ พ่นแนวนี้นะคะ หรือว่าชอบการแต่งแบบนี้นะคะ แต่ชอบสเปคแบบตัวท็อปนั่นเองค่ะ แล้วก็ทำการนะคะพ่นกันชนนะคะ ด้านหน้านะคะ ให้เป็นสีดำอีกด้วยค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าพ่นสีนะคะกับทำสีน่ะแตกต่างกันนะคะ ถ้าพ่นเนี่ยจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าทำสีเนี่ย มันจะถอดไปทำนะคะ แล้วก็เนื้องานเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ด้านหน้าเนี่ยสเปคเดิมเนี่ย มีกล้องหน้านะคะทำงานคู่กับเรดาร์นะคะ ต่อให้เราพ่นสีเนี่ยระบบการทำงานของพวกนี้ก็ยังทำงานได้ปกตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์นะคะ เตือนกันชนหน้านะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ขอบไฟตัดหมอกเนี่ยเป็นสีโครเมียมนะคะ ก็ทำการพ่นให้เป็นสีดำค่ะ ด้านหน้านะคะ ถ้าเป็นตัวล้าน704นะคะ จะเป็นไฟตัว C นะคะ แบบโปรเจคเตอร์ LED นะคะ จะไม่ใช่ Matrix LED นะคะ เหมือนตัว 4 Wheel นั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างเนี่ยก็ทำการพ่นล้อให้ลูกค้านะคะ ปกติเนี่ยเดิมๆเนี่ยมันเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ หรือว่าโครเมียมนะคะ แล้วแต่ลูกค้าเรียกนะคะ ลูกหมูก็ทำการพ่นให้นะคะ เหมือน เป็นแบบออกแนวสปอร์ตนะคะ ขอบแก้มนะคะพ่นให้เป็นสีดำค่ะ กระจกมองข้างนะคะ เรียกง่ายๆว่าอะไรที่มันเป็นสีโครเมียมนะคะ หรือว่าเป็นสีเดิมนะคะของรถนะคะ ลูกหมูก็ทำการพ่นให้เป็นสีดำค่ะ บันไดข้างนะคะพ่นขอบด้านล่างนะคะ แล้วก็เบ้ามือจับนะคะ ก็ทำการพ่นให้ค่ะ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยก็ยังสามารถนะคะ ใช้กุญแจ keyless หรือว่าระบบ keyless ได้ปกตินะคะราวหลังคานะคะทำการพ่นให้เหมือนกันค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็พ่นให้เป็นสีดำเป็นในส่วนของด้านหลังเนี่ยเราไม่ต้องพ่นอะไรแล้วนะคะ
แต่ถ้าเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเขาทำเป็นสีดำมาให้แล้วนะคะ จากโรงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถาดตรงนี้นะคะ ของเดิมแล้วก็กันชนท้ายตรงนี้นะคะ ลูกค้านะคะก็ลองตัดสินใจดูนะคะว่าชอบสีโครเมียมนะคะเดิมๆหรือว่าชอบแต่งเป็นสีดำนะคะ แบบคันนี้นะคะ ที่สนใจนะคะ อยากได้เอเวอเรสต์นะแต่งแบบนี้นะคะ สามารถโทรหาลูกหมูได้ที่เบอร์ 094 ค่ะ 995 นะคะ 9990 นะคะ และลูกหมูนะคะจะมารีวิวรุ่นไหนนะคะคันหน้านะคะ เจอกันค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ